นะครับ คลิปที่ 2 ต่อจากเมื่อกี้นะวันที่ 8 นะครับ 8 ธันวาคม 2564 นะครับ จะเป็นวันที่ 12ซะละนะครับ วันเวลาของเครื่องกับของเขากับของตลอกับของผมเนี่ยจะตรงกันนะครับ โอเคนะครับตลอเขามีสายแลนโชคดีไปนะครับเขาก็เอาสายแลนมาต่อ เราก็เช็คเลยว่ากล่องสื่อสารได้ไหมใช้คำสั่ง cmd นะครับ อยู่ที่ DOS mode ping เลยนะครับ 192.168.1.145 คือกล่องเนี่ยมันถูกเซตไว้เป็นที่ IP เบอร์นี้ เราก็ใช้คำสั่ง ping นะครับ enter แล้วมัน reply ตอบกลับมานะครับ ดูที่ time เนี่ยน้อยกว่า1 millisec เนี่ยแสดงว่าใช้งานได้ละนะครับเพื่อความชัวร์ไปโหลดโปรแกรมมาตัวหนึ่ง ชื่อ Hercules นะครับ โอเค เดี๋ยวดูว่า Hercules มาไหมนะครับ Hercules 232 นะครับ อันแรกเลยนะครับ Hercules Setup นะครับ utility นะครับ hw group นะครับ .com นะครับโอเคโหลดดาวน์โหลดปุ๊บดาวน์โหลดนะครับ ปุ๊บวิ่งมาแล้วเป็นรูปอย่างนี้ คล้ายๆแมลงนะครับ โชว์เสร็จแล้วเราก็ send ไปอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ วิธีการนั่น double click ขึ้นมานะครับ กด run นะครับ อันนี้เราไม่ให้มันโชว์ละ กดแท็บที่ชื่อว่า UDP port นะครับ ตอนนี้ก็เซตเลยนะครับ 145 นะครับ port ตรงนี้เป็น 7795 แล้วก็ port ล่างเนี่ยเป็น 202 นะครับ กด listen ที่แปลว่าฟัง send A เสียง E COSC นะครับ อ้าว ไม่มานะครับ งานต้องให้เขาลอง reset ดูทีหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ใครเป็นคนที่ นั่นน่ะโง่ เก่งถูกจับมากฮะแล้วก็ไม่พ้น เอาละเดี๋ยวเราพักไปครู่หนึ่งท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อมีพระอยู่รูปหนึ่งหลวงพ่ออายุ 72 ปีนะครับเดินธุดงค์จากภูเก็ตไปนครพนมโอ้โห เป็นพระเป็นคราวซึ่ง
ไม่มานะครับ
เดินผ่านที่ไหนชาวบ้านก็ออกมาอนุโมทนาสาธุนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
มาแล้ว นะครับ ก็คือกล่องต้องทำการ initiate หนึ่งครั้งนะครับ มาละ โอเค เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเซตที่ ลองไปเซตที่ตัวโปรแกรม inspection นะฮะ config ดูนะครับ config นะครับ บรรทัดบนเท่านั้น กดเข้าสู่ระบบ ปุ๊บ เซตที่ LAN นะครับ ก็เซต เราเซตเบอร์นี้เลย เซตรหัสตามกล่องเลย 192.168.1.145 นะครับ port 7795 แล้วก็ตรงนี้เป็น 2002 นะครับ โอเค บันทึกค่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาลองดูนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จครับ เดี๋ยวให้
สั่งซื้อโทร
โอเคนะครับ กดรับแล้วมานะครับ จบครับ ขอบคุณครับ